ฤาษีทิวขาดจากสมาธิเลยเว้ย <laughs> เจสิกับจีจี้ยังไม่ เพราะว่ามีคนเขานักท่องเที่ยวเขามาให้อาหารควายอยู่ ค่อนข้างจะเสียงดังหน่อย <laughs> หันไปอีกทีแล้วฤาษีทิวนั่งใหม่แล้วเว้ย ไม่ได้สมาธิไปเมื่อกี้ก็นั่งใหม่แล้วเว้ย เอานั่งใหม่แล้ว <laughs> แต่จีจี้กับเจสียังไม่ออกสมาธินะครับ โอ้ สมาธิแน่นไว้ฮะ สติปัฏฐานสี่แน่นไว้ฮะ
เขาก็รู้ว่าตัวเองน่ารักนะ น่ารัก ว่าอะไรน่ารัก
แต่ตรงนั้นไม่รู้ว่าใครไปนั่งอะดิ นะ นู่นอะ อันนั้นไม่รู้ว่าใครเขาไปนั่งก่อนแล้วนั่งกลาง ก็รู้ว่าต้องเจอแดดแน่ กางกดนั่งเลยนะ กางร่มนั่งอยู่เนี่ย อยู่ตั้งไกลนู่น มองด้วยตาเปล่าแทบจะไม่เห็นเลยเนาะ เจสีเหมือนกันอะ เจจี้เหมือนกัน เจทิวเหมือนกันอะ ต้องซูมกล้องดูถึงจะเห็น ไกลมาก เนี่ย มีนักท่องเที่ยวเขามาให้อาหาร ก็เลยเสียงดังหน่อยนึง ให้อาหารควาย ทิวลุกเลยเว้ย ทิวไม่ได้สมาธิ นั่งสมาธิไม่ได้แล้วเว้ย ลุกเลยเว้ย หรือถึงเวลาแล้ววะ ถึงเวลาแล้วมั้ง